AU-23A Peacemaker คือหนึ่งในอากาศยานที่โดดเด่นและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะในบริบทของกองทัพอากาศไทย ซึ่งเครื่องบินลำนี้ได้ทำหน้าที่ที่หลากหลายและจำเป็นอย่างยิ่งในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามรูปแบบไม่สมมาตรและภูมิประเทศที่ทุรกันดาร โดยพื้นฐานแล้ว AU-23A คือรุ่นที่ถูกปรับแต่งจากเครื่องบิน Pilatus พี ซี หก Porter ของสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งผ่านการดัดแปลงโดยสหรัฐอเมริกาให้สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินติดอาวุธเบาและใช้งานอเนกประสงค์ได้สำหรับประเทศไทย AU-23A ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีและเครื่องมือสำหรับการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ และการลาดตระเวนตามแนวชายแดนมานานหลายทศวรรษ จุดเริ่มต้นของ AU-23A นั้นย้อนกลับไปยังช่วงสงครามเวียดนาม เมื่อกองทัพสหรัฐอเมริกาต้องการอากาศยานที่มีต้นทุนต่ำ แต่สามารถใช้งานได้หลากหลายโดยเฉพาะในการสนับสนุนปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย เครื่องบิน พี ซี หก ที่มีชื่อเสียงด้านการขึ้นลงในพื้นที่สั้น เอส ที โอ แอล และสามารถใช้งานได้ในสนามบินที่ไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ภายใต้โครงการ Credible Chase ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สหรัฐอเมริกาได้ดัดแปลงเครื่องบินรุ่นนี้ให้กลายเป็นเครื่องบินติดอาวุธเบา พร้อมติดตั้งปืนใหญ่แบบหมุนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ไว้ด้านข้างลำตัวพร้อมขายึดอาวุธใต้ปีกและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เสริมความสามารถในสภาพการรบ แม้ว่า AU-23A จะถูกประเมินโดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ในเบื้องต้นแต่ข้อจำกัดด้านความเร็วที่ต่ำและการป้องกันเกราะที่ไม่เพียงพอทำให้มันไม่เหมาะสมกับสภาพการรบที่เข้มข้น อย่างไรก็ตามประเทศไทยซึ่งกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายภายในประเทศและปัญหาชายแดน ก็ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของเครื่องบินรุ่นนี้ และปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ประเทศไทยได้รับ AU-23A จำนวนมากกว่า ยี่สิบ ลำผ่านโครงการช่วยเหลือทางการทหารของสหรัฐอเมริกา โดยเครื่องบินเหล่านี้ถูกนำเข้าประจำการในกองบินต่างๆ โดยเฉพาะในกองบินที่สองของกองทัพอากาศเครื่องบินลำนี้ไม่ได้มีบทบาทเพียงแค่การสนับสนุนทางอากาศแบบติดอาวุธเท่านั้น แต่ยังถูกใช้ในภารกิจต่างๆ เช่น การลาดตระเวนตามแนวชายแดน การขนส่งทางอากาศ การช่วยเหลือภัยพิบัติ และการถ่ายภาพทางอากาศ ความสามารถในการบินช้าและอยู่ในอากาศได้นานของ AU-23A ทำให้เหมาะสำหรับการสอดแนมด้วยสายตา และสนับสนุนทางยุทธวิธีในพื้นที่ที่เรดาร์ไม่สามารถครอบคลุมได้ หรือพื้นที่ที่การเคลื่อนไหวของศัตรูทำได้อย่างลับๆ สิ่งที่ทำให้ AU-23A ในเวอร์ชั่นของไทยโดดเด่นคือความอเนกประสงค์ของมัน เครื่องบินสามารถเปลี่ยนจากภารกิจลาดตระเวนติดอาวุธไปเป็นเครื่องบินลำเลียงได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ประตูขนาดใหญ่ด้านหลังและการออกแบบปีกบนทำให้การขนถ่ายอุปกรณ์หรือบุคลากรในสนามสามารถทำได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ความสามารถนี้มีประโยชน์อย่างมากในพื้นที่ชายแดนที่ไม่มั่นคง เช่นบริเวณสามเหลี่ยมทองคำซึ่งภูมิประเทศและเครือข่ายการขนส่งที่จำกัดกลายเป็นอุปสรรคต่อภารกิจทางทหาร เอ ยู สองสาม เอ ติดตั้งปืนกลอัตโนมัติ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่ทรงพลังโดยเป็นปืนแบบสามลำกล้องที่สามารถยิงได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นัดต่อนาทีปืนนี้ติดตั้งอยู่ด้านซ้ายของลำตัว และมักใช้การเล็งด้วยกล้องเล็งพื้นฐานจากในห้องนักบิน แม้จะดูเรียบง่ายแต่เมื่ออยู่ในมือของนักบินที่มีประสบการณ์ มันก็สามารถสร้างความเสียหายให้ศัตรูได้อย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดนำวิถี ระเบิดเบา และตะขอปล่อยระเบิดไว้ใต้ปีกเพื่อเพิ่มศักยภาพในการสนับสนุนภาคพื้นดิน ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เอ ยู สองสาม เอ มีบทบาทสำคัญในภารกิจปราบปรามคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เครื่องบินลำนี้สามารถบินวนเหนือพื้นที่ต้องสงสัยเป็นเวลานาน ช่วยให้ทหารภาคพื้นดินสามารถเคลื่อนไหวได้โดยมีการสนับสนุนทางอากาศที่ต่อเนื่อง ความสามารถในการขึ้นลงในพื้นที่จำกัดยังช่วยให้สามารถประจำการใกล้แนวหน้ามากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งภารกิจสำคัญคือการลาดตระเวนแนวชายแดน โดยเฉพาะชายแดนไทยกับพม่าลาวและกัมพูชาซึ่งมักมีเหตุการณ์ขัดแย้งข้ามพรมแดน การลักลอบขนยาเสพติดและการเคลื่อนย้ายของผู้ลี้ภัย เอ ยู สองสาม เอ ทำหน้าที่เป็นสายตาและเสียงเตือนล่วงหน้าให้กับหน่วยงานภาคพื้นดิน ด้วยต้นทุนในการบินที่ต่ำและระยะเวลาทำการบินที่ยาวนาน ทำให้สามารถลาดตระเวนพื้นที่ขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้เครื่องบินเจ็ตหรือเฮลิคอปเตอร์ นอกเหนือจากภารกิจทางทหารแล้ว เอ ยู สองสาม เอ ยังมีบทบาทในภารกิจด้านมนุษยธรรมและการช่วยเหลือประชาชน เช่นในกรณีเกิดอุทกภัยหรือดินถล่มในพื้นที่ห่างไกลทางภาคเหนือของประเทศไทย เครื่องบินสามารถขนส่งอาหารยาและเวชภัณฑ์ไปยังหมู่บ้านที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์ พี ที หก เอ สองเจ็ด แบบเทอร์โบพรอปทำให้นักบินสามารถปฏิบัติการในสภาพที่ยากลำบากโดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องมือสนับสนุนมากนัก ในด้านการซ่อมบำรุง เอ ยู สองสาม เอ ถือเป็นเครื่องบินที่ดูแลง่ายเนื่องจากใช้ชิ้นส่วนจำนวนมากที่สามารถหาได้จากตลาดพลเรือน โครงสร้างของเครื่องบินเรียบง่ายและแข็งแรง และเครื่องยนต์เป็นแบบที่มีใช้งานแพร่หลายในหลายประเทศ ทำให้การฝึกอบรมช่างเทคนิคและนักบินใหม่สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เมื่อเวลาผ่านไปและเทคโนโลยีทางการทหารก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว บทบาทของ เอ ยู สองสาม เอ ก็เริ่มลดน้อยลงในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และต้นปี สองพัน เครื่องบินหลายลำถูกปลดประจำการและนำไปเก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์ทางทหาร อย่างไรก็ตามยังคงมีบางลำที่ยังประจำการในบทบาทเฉพาะ เช่นสนับสนุนตำรวจตระเวนชายแดนและภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือบทบาทของ เอ ยู สองสาม เอ ในการวางรากฐานแนวคิดด้านยุทธวิธีให้กับกองทัพไทย มันแสดงให้เห็นว่าแม้เครื่องบินที่ไม่มีความเร็วสูงหรือระบบป้องกันขั้นสูง ก็สามารถสร้างผลกระทบในสนามรบได้อย่างมีนัยสำคัญ หากถูกใช้อย่างเหมาะสมในพื้นที่ที่ถูกต้องและในภารกิจที่ตรงกับศักยภาพของมัน ปัจจุบัน AU-23A ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย หลายลำถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ เช่นที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศดอนเมือง เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่เจ้าหน้าที่ที่เคยปฏิบัติหน้าที่บนเครื่องบินเหล่านี้ และภารกิจลับที่พวกเขาทำในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีใครรู้จัก สำหรับทหารผ่านศึกที่เคยร่วมรบในช่วงเวลานั้น การเห็นเครื่องบินลำนี้อีกครั้งทำให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจและระลึกถึงมิตรภาพและความกล้าหาญที่เคยมีร่วมกัน ในขณะที่กองทัพไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของโดรน เครื่องบินรบแบบมัลติโรลและอาวุธนำวิถีแม่นยำ AU-23A ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความทนทาน ความยืดหยุ่นและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าความสำเร็จในสนามรบไม่ได้วัดจากเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับการวางแผนการประยุกต์ใช้และจิตวิญญาณของผู้ปฏิบัติภารกิจด้วย AU-23A Peacemaker จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินอีกลำหนึ่งในคลังแสงของกองทัพไทย แต่มันคือบทเรียนแห่งความสามารถในการปรับตัว คือเครื่องมือที่มีคุณค่าสำหรับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และเป็นเครื่องหมายของความตั้งใจแน่วแน่ในการปกป้องประเทศชาติอย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง แม้ในวันนี้มันจะไม่ได้ทะยานบนท้องฟ้าอีกต่อไป แต่วิญญาณของ AU-23A ยังคงมีชีวิตอยู่ในประวัติศาสตร์ การฝึกฝนและความทรงจำของผู้ที่เคยพึ่งพามันในยามยากลำบาก มันคือผู้พิทักษ์แห่งขอบฟ้าไทยที่แม้จะถูกลืมจากแสงสปอตไลท์ แต่ไม่เคยเลือนหายจากหัวใจของผู้ที่เคยร่วมรบเคียงข้างมัน